ฟังธรรมกันต่อไป สายหน่อยก็ไม่เป็นไร ฟังธรรมนะไม่ใช่ฟังเทศน์ ฟังแล้วต้องทำ ฟังธรรมทำแล้วต้องทำ คือหมายความว่า เวลานี้ เราเป็นบรรพบุรุษ ที่จะต้องสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ให้แก่ลูกหลานอนุชนต่อไปในการข้างหน้า ฉะนั้น เราจึงพยายาม ที่จะรักษา พระพุทธศาสนาให้ผ่องใส อย่าให้มีมลทิน สิ่งใดเป็นมลทินเราปัดเป่าออกไป เราหาความบริสุทธิ์ ให้ทานด้วยความบริสุทธิ์ รักษาศีลด้วยความบริสุทธิ์ ทำสมาธิด้วยความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์เหล่านั้นจะเพิ่มอานิสงส์อีก เรียกว่าพันเท่า ถ้าหากว่าไม่บริสุทธิ์แล้วก็ตัดอานิสงส์ไปพันเท่า อย่างนี้ แล้วก็ ในการดำเนินการ ครุสาสมาธินั้น หลวงพ่อได้ยอมเสียสละ ร่างกายและจิตใจ ในเวลา 49 วัน ไม่ใช่ธรรมดา ท่านทั้งหลายก็ต้องทราบว่าคนที่มีอายุมากเขาเรียกว่าคนแก่ มันจะต้องมีสิ่งชำรุดเยอะแยะ ไม่เหมือนกันกับรถใหม่ แต่อย่างไรก็ตาม หลวงพ่อเห็น ว่าการดำเนินการครุสาสมาธิจะมีประโยชน์ ให้แก่พระสงฆ์ทั้งหลาย ที่ท่านจะได้นำไป เผยแพร่ เรื่องของสมาธิซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ ก็จึงได้จัดทำขึ้น แม้ว่าจะเหนื่อยยากแค่ไหน หลวงพ่อก็ไม่ว่า เพราะว่าครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน ครั้งก่อนนั้นร่างกายยังเพียวๆอยู่ ครั้งนี้โดนผ่าตัดใหญ่ โดนเข้าไป2 ชั่วโมง ไม่รู้ว่า พอฟื้นคืนมาแล้ว ร่างกายมันก็เลย ลดระดับความแข็งแกร่ง แต่ก็ยังมีความแข็งแกร่งที่จะ ใช้สมอง เพื่อที่จะอธิบาย ความถูกความผิดต่างๆใน การที่มาเรียนครูสาสมาธินั้น จำเป็นต้องปฏิบัติด้วย พระสงฆ์ทั้งหลายทั้ง500 กว่าองค์ ก็ต้องปฏิบัติด้วย เดินจงกรม นั่งสมาธิ1 ชั่วโมง เช้าเดินจงกรมนั่งสมาธิ1 ชั่วโมงบ่าย นี่หลวงพ่อก็ทำด้วยพระก็ทำด้วย แล้วก็ หลวงพ่อก็มี หนังสือ3 เล่ม ที่จะต้องเป็นหลักสูตรของครุศาสตร์สมาธิ หลวงพ่อก็จะอธิบาย หนังสือทั้ง3 เล่ม ให้เข้าใจว่าการปฏิบัติสมาธิที่ถูกต้องนี่มันเป็นยังไง เพราะว่า พวกเราจะต้องเป็นผู้ที่สืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไป ถ้าหากว่ามันเกิดเป็นมิจฉาสมาธิหรือสมาธิที่มันผิด ก็จะทำให้การสืบต่อพระพุทธศาสนาเหลวไหล แล้วก็ ไม่สามารถที่จะเจริญได้ เพราะฉะนั้น จึงหลวงพ่อจึงเลือกคัดจัดสรร โดยที่ศึกษากับหลวงปู่มั่นมา ตลอดจนกระทั่งตัวของตนเองทำเอง แล้วก็ พยายามรวบรวมทุกข้อความ ในการอยู่กับพระอาจารย์คงมา8 ปีศึกษา ในการอยู่กับหลวงปู่มั่น4 ปีศึกษา และในการที่สอนญาติโยมอีก50 ปีศึกษา เอามารวมกันแล้ว ก็รู้ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูก ก็จึงได้ดำเนินการ ให้เกิดหลักสูตรอันนี้ขึ้นมา พระท่านก็สนใจมา แล้วก็หลวงพ่อก็เห็นว่าเป็นโอกาสดีแล้ว ที่มาถึงไม่ต่ำกว่า200 วัดเรียกว่า200เจ้าอาวาส แล้วก็มีที่มา ร่วมงานอีกเป็นจำนวนมาก ก็ทำให้ได้รับความรู้อันนี้ เมื่อสอนมาได้ค่อนทางแล้ว ได้ ฟังที่พระที่ท่าน ได้แสดงความรู้สึกให้ฟังแล้ว ก็เป็นอันว่าได้ผล ท่านเข้าใจที่หลวงพ่ออธิบายหลวงพ่อก็ดีใจว่า ถ้าหากว่าพระพุทธศาสนายังมีศีลสมาธิปัญญา ทานศีลภาวนาบริสุทธิ์บริบูรณ์อย่างนี้แล้ว เราก็สามารถรักษาของดีไว้ให้แก่กุลบุตรกุลธิดา ที่จะเกิดมาสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาแทนเรา เพราะฉะนั้น ในการที่ท่านทั้งหลายได้เสียสละ อาหารก็ดีเสียสละทรัพย์สินเงินทองก็ดี เพื่อที่จะจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อที่จะช่วยกัน รักษาความดีของพระพุทธศาสนาไว้ เพราะว่าเวลานี้พวกด้วงพวก เขาเรียกว่า พวกที่ทำลายต้นไม้เนี่ย มันมีพวกด้วงมันเจาะต้นไม้ เราจะต้องพากันดูแลให้ดีว่า เมื่อมันมาเจาะแล้วก็ต้องเอากำมะถัน ใส่เข้าไปมันก็หนี อย่างต้นมะพร้าวเนี่ยถ้าหากว่าไม่เอากำมะถันใส่แล้วมันก็กินยอดไปเลยต้นมะพร้าวก็เป็นอันว่าเสร็จ เพราะฉะนั้นยาหรือกรรมฐานนั้น กรรมฐานนั้นสีเหลืองเหลืองใส่เข้าไปแล้วตัวหนอนมันหนี เพราะฉะนั้นสีเหลืองหมายถึงว่าธงชัยของพระอรหันต์ ที่เราเห็นพระที่ท่านครองพระอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าธงชัยของพระอรหันต์ ให้ท่านทั้งหลายท่านรักษาความดีเหล่านั้นตลอดจนกระทั่ง ญาติโยมทั้งหลายสนับสนุนอย่างที่เราทำกันมาเนี่ยถือว่า เป็นส่วนสำคัญที่เราจะได้ช่วยไล่พวก ไอ้ตัวหนอนเหล่านั้นออกไป อย่าให้มาใช้ต้นไม้ เพื่อที่พระพุทธศาสนาจะได้อยู่ตลอดไปพวกเราได้บุญด้วย ไม่ใช่ว่ารักษาเฉยๆรักษาไปบุญก็ยังเป็นของเราแล้วก็ยัง ของดีก็ยังตกไปให้แก่ลูกหลานสวัสดี
สาธุ